วิธีการเก็บน้ำหวานจาก ขั้นแรก เราจะต้องใช้มีดกรีดลงตรงงวง และนำภาชนะมารองรับน้ำหวานจาก เช่น แก้วพลาสติกหรือว่ากระบอกไม้ไผ่นั่นเองค่ะ หลังจากนั้นจะเป็นการเก็บน้ำหวานจาก ซึ่งเราก็จะเทน้ำหวานจากใส่ภาชนะที่เราได้นำไปรองรับไปแล้ว ขั้นตอนถัดมาเป็นวิธีการเตรียมลูกจากนั่นเองค่ะ
ขั้นตอนการเก็บลูกจาก ตัดทลายจากที่มีลักษณะทรามกินออกจากงวงจาก จากนั้นทุบลูกจากให้หลุดออกจากทลายจาก และใช้มีดหรือพร้าผ่าลูกจากออกเป็นสองซีก จากนั้นใช้ช้อนตักเนื้อลูกจากที่อยู่ภายในออกมา
ลักษณะของเนื้อลูกจากจะมีสีใส ค่อนข้างที่จะออกไปทางขุ่นนิดนึง ซึ่งสามารถรับประทานสดได้เลยในทันที เมื่อเราได้ลูกจากมาพอสมควรแล้ว หลังจากนั้นเราจะทำการหั่นครึ่งหรือว่าตัดพอดีคำเพื่อที่จะให้รับประทานได้อย่างเหมาะสม วิธีการทำลูกจากลอยแก้ว ขั้นตอนแรกเราจะต้องต้มน้ำหวานสดให้เดือด ซึ่งเมื่อน้ำเดือดแล้ว เราก็จะใส่ลูกจากลงไปในหม้อ หลังจากนั้นก็รอให้มันเดือดอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็พร้อมรับประทานได้เลยในทันทีค่ะ